สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชยานยารินทัศนีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ ที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับ ไม่อยากทุกๆอย่างเลยหรือเปล่านะคะ ถึงจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ เหมือนกับฆราวาสอย่างเงี้ยปฏิบัติได้ไหมนะคะคือจริงๆแต่ก่อนพี่มินก็เคยเคยคิดแบบเนี้ยแล้วก็เคยเหมือนกับห้ามตัวเองทุกๆอย่างเลยนะคะ ห้ามซื้อเสื้อผ้า ห้ามไม่ซื้อเสื้อผ้าสองปี แล้วก็ห้ามนู่นห้ามนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่ามันคือการห้ามเพื่อที่เราจะได้มีธรรมะนะคะ แต่ว่าพอเหมือนกับเราส่งอารมณ์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าเสด็จพ่อองค์เพชรเมตตาสอนเนี่ยท่านก็บอกว่า คือมันจริงๆแล้วมันก็ถูกต้องนะที่จะลดละตัณหานะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำผิดขั้นตอนเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแบบภูเขาไฟอ่ะเหมือนกับจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนที่ ยังไงอะคือไม่ใช่เชื่อฟังอะไรนานๆ <laughs> นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปห้ามรวบรัดผิดขั้นตอนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการโกรธทีหลังนะคะ เมื่อเมื่อเรารู้สึกอึดอัดเราก็ทนไม่ไหวแล้วก็ตะบะแตกแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำทุกๆอย่างอย่างค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็ดูเอาศีลห้าเป็นพื้นฐาน
เดี๋ยวเราจะ mark ทรง mark สี
ศีลห้าเนี่ย สามารถที่จะนำพาเราให้ปฏิบัตินะคะอ่าแต่ว่ามันก็ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่เนาะ เพราะว่าศีลห้าเนี่ยมันเหมือนกับไม่ไม่ให้ทำบาปอ่าไม่ให้ทำบาปอะนะคะ แต่ว่าพอมาเป็นศีลแปดปุ๊บเนี่ยมันก็คือจะสำรวมมากขึ้นนะคะ ก็จะเอื้อให้เกิดสมาธิมากขึ้น แล้วก็ลดเร้าสิ่งที่กระตุ้นให้ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย มันก็มันก็จะดีขึ้น แต่ว่าอ่าทีนี้เนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คฤหัสถ์เนี่ยอาจจะศีลแปดจริงๆถ้าอยู่บ้านนะมันง่ายนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่คลุกคลีกับเอ่อเหมือนกับลูกหลานหรืออะไรเงี้ยอาจจะศีลแปดไม่ค่อยได้ต้องดูการ์ตูนกับเขาอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ มันก็ต้องดูตามเหตุการณ์ไปเราทำอันไหนได้เราก็ทำเราทำอันไหนไม่ได้ก็อย่าให้จิตตกอย่าให้หงุดหงิดก็แล้วกันนะคะ อันนี้พี่มินก็จึงขอฝากไว้นะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆขยับขั้นอ่ะตอนนี้งดอ่ะรู้สึกซื้อมากเกินไปอ่ะงดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆถอยเข้าถอยออกมันเหมือนเกียร์รถอะนะคะ เหมือนกับเราไปเราก็ไม่รู้เราช่วงไหนมันรถติดช่วงไหนมันโล่งๆหน่อยเราก็อาจจะ เหยียบคันเร่งขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็อย่าให้มันเกินมาตรฐานมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดู ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วก็ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ